อ่า เป๊ปซี่ รสชาติของคนรุ่นใหม่ซื้อน้ำนี่
เอาเลยค่ะ
น้ำกามักบีอ้า
หามึง โอ้ย
เป๊ปซี่ รสชาติของคนรุ่นใหม่ Hello motherfucker คอย ong dertrua นะฮะคลิปนี้เนี่ยเราจะมากวนส้นตีนคนโดยการเขาไปซื้อเป๊ปซี่แล้วก็เฮาซีแสดงถึงสัญญานุภาพของพลังของเป๊ปซี่โดยการฮ้องว่าอา เป๊ปซี่รสชาติของคนรุ่นใหม่ซึ่งการฮ้องของเฮานั้นเขาจะต้องฮ้องให้ดังที่สุดดังขนาดว่าให้เบิดบ้านเบิดเมืองได้ยินพุ่นล่ะแล้วมาเบิ่งปฏิกิริยา reaction ของคนที่อยู่อ้อมข้างเฮาเขาสิตกใจบ่เขาสิหัวขวัญเฮาบ่เขาสิด่าเฮาบ่หรือว่าเขาสิเข้ามากระทืบหน้าเฮาบ่แล้วมาเบิ่งกันว่ามันสิกวนตีนส่ำใดไป Let's go ไม่ดีเลย ซื้อเครื่องนะอันนี้เป็นร้านขายเครื่องบริโภคกันบ่ซื้อซื้อน้ำนะน้ำดื่มกาหมักบี้นะเออนี่นี่นะน้ำดื่มกาหมักบี้ก็อยากซื้อกัน
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่วะเอิ้นเป๊ปซี่วะนี่แซ่บอยู่
ฮะ
มันแซ่บอยู่บ่
กระแสอยู่ น้ำดื่มนะน้ำดื่มไม่ใช่น้ำดื่มน้ำดื่มก็วิ่งแล้วโอ๊ย
ลองกินมันสิแซ่บอยู่อ่า What? เป๊ปซี่ รสชาติของคนรุ่นใหม่แซ่บเลยนี่อ่าแซ่บเว้ยเอ้ยคอยหาน้ำดื่มกาหมักบีเขาคือบ่เห็น
ได้ยัง
น้ำดื่มกาหมักบี
มีกันเหรอ
มันเป็นกลมๆดำๆแดงๆน้ำดื่มอยู่ใส่เนาะ
น้ำดื่มไม่หมดใจสุดแซ่
อันนี้วะนี่อันนี้แหละเขาเรียกว่าน้ำดื่มกาหมักบี
โอ้ เป๊ปซี่
ฮะเป๊ปซี่วะนี่
เหรอ
โอ้ยตาย
น้ำดื่มกับบังบีน้ำไฟกับบัง
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยขอเอิ้นน้ำดื่มกาหมักบีตลอดเลย
เออเจอเอิญเขาสิทำความเข้าใจนะมันก็หนักคือกันเลย กับสีปอง
อ่า Pepsi รสชาติของคนรุ่นใหม่อ่าอ่าคัดคอเถอะเว้ยอ่าซื้อน้ำนี่
เอาเลยค่ะ
น้ำกาหมักบี
น้ำอันไหนนี่
เอออันนี้นะคือน้ำกาหมักบี
เอาเดียวปะค่ะ
โดยเอาเนี่ยฟ้าเขียว
อืมเฮ็ดใหม่ละเดี๋ยวนี้
ออกใหม่ว่าฟ้าเขียว
อืม
ขายดีบ่แม่นปกติ
อืมไปทางเพื่อ
ฟ้าเขียวนี่รสชาติคือกันอยู่
เดี๋ยวแล้วแล้วแต่ผู้สิมักแล้วลูกเอ้ยคือกันนั่นแหละ
ลองมึงเด้อมันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวว่าเขาเปลี่ยนฟ้าใหม่ยันว่ารสชาติมันเปลี่ยน
สัตว์คือกัน
Oh, no, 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 no.
อ้าว
บักหามึง โอ้ย
แป๊บซี่ รสชาติของคนรุ่นใหม่ อ๋อ อ้าว มันคือแปลกแท้รสชาติตัวนี้ เท่าไรก็แม่นราคามัน
อาปะ
ห้าพัน อ๋อมันคือแซ่บคักแต่
มันบอกว่าจังแซ่บ
อ้าว คักไอ้นี้ เอา เอาเมื่อเดี๋ยวเอาอีกกว่าหนึ่งไหม เอาอันนี้ มันแซ่บติดใจแห้งตัวนี้ไหม
ใส่ทงใหม่อีกอ่ะ
อืม
เอาทงใส่มาแก้ใหม่ก่อน
แข็งกับแข็งอีหลีอีรอเนาะ เอาน้ำแข็งเย็นๆกว่านี้เด้อติดใจแห้งอีหลี
เนี่ย
เอาไว้ไหนเอาไว้ไหน บ่ทันละ อีแม่คือหัวแต่ อ่ามันตักแซ่บอีหลีรอแม่เลยโอ้ยไว้ไว้ไว้แม่เอ้ย ตัวนี้สิคือกันอยู่บ่ มันคือคักแท้เอ้ย